เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota วีออส ครับปี 05 เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับปียังใหม่ราคาไม่แพง 52,000 บาทเท่านั้นเอง วีออส 52,000 บาทครับเอาไปขี่กันหล่อๆได้เลย ราคามอไซค์เลยนะครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่ม เล่มเอกสารครบนะครับพิกัดดูรถอยู่นวมินทร์สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง ภายในโทนสีครีมครับ แผงสวิตช์แผง control ตัดลายไม้สีครีมลายไม้ครับตัว Ivory S ครับ S Ivory เล่มชุดโอนครบนะครับ 52,000 บาทนั่นเองเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยอันนี้ก็มีตำหนิเหมือนกันนะครับเจ้าของแจ้งไว้ให้เราประกอบการตัดสินใจด้วยก็คือแอร์ไม่เย็นครับแอร์ไม่เย็นต้องไล่เช็คระบบมาหน่อย แล้วก็ภาษี65ครับภาษีขาดตัวนี้ไม่มีปัญหาต่อได้ปกติเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับเรื่องเอกสารครบ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ไปดูทดลองขับกันก่อน ล้อแม็กเดิมๆสีสันยังเงาภายในสะอาดเดิม คันหน้าตะเข็บซ้ายขวา ซุ้มโช้คห้องเครื่องเดิมๆครับบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก ราคา 52,000 บาทสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ